หน้ากากแบบมีวาล์วไม่ควรนำมาใช้ในสถานการณ์โรค Covid -19 ระบาด เมื่อวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความว่าหน้ากากแบบมีวาล์วไม่ควรนำมาใช้ในสถานการณ์ Covid -19 ระบาดครับ ในการเลือกใช้หน้ากากเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค Covid -19 นั้น หน้ากากควรมีความสามารถในการป้องกันไม่ให้ไอละอองน้ำลายที่อาจปนเปื้อนเชื้อไวรัสของผู้ที่สวมใส่นั้นแพร่ออกไปสู่ผู้อื่นเมื่อพูดคุยกันหรือไอจาม ซึ่งทั้งหน้ากากอนามัยทางการแพทย์และหน้ากากผ้าที่หนาหลายชั้นและใช้ผ้าเนื้อดีกันน้ำได้มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดออกไป แต่หน้ากากชนิดที่มีวาล์วนั้นกลับไม่เหมาะสมอย่างมากที่จะใช้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค เพราะหน้ากากแบบนี้แม้จะมีเส้นใยฟิลเตอร์กรองอากาศเข้า แต่ตอนหายใจออกจะมีวาล์วช่วยให้ผู้สวมใส่หายใจได้ง่ายขึ้น เนื่องจากลมหายใจออกสามารถออกได้โดยง่าย ก็กลายเป็นช่องทางให้ละอองน้ำลายพ่นผ่านออกไปสู่ผู้อื่นได้ง่ายเช่นกัน นายแพทย์มนูญ แพทย์เฉพาะทางทางด้านโรคระบาดทางการหายใจ โรงพยาบาลวิชัยยุทธเคยเตือนไว้ว่า ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐอเมริกา หรือ ซี ดี ซี แนะนำไม่ให้ใส่หน้ากากอนามัยรุ่นที่มีวาล์ว เพราะหน้ากากชนิดนี้ไม่สามารถป้องกันการแพร่กระจายเชื้อให้ผู้อื่น หลายสายการบินในประเทศสหรัฐอเมริกาห้ามผู้โดยสารในเครื่องใส่หน้ากากรุ่นที่มีวาล์ว เพราะผู้ป่วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ เวลาไอหรือจาม จะมีโอกาสที่เชื้อไวรัสพุ่งออกมาทางวาล์วได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานใน Journal Physics of Fluid บันทึกภาพวิดีโอให้เห็นว่าการใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า รุ่นที่มีวาล์วไม่สามารถป้องกันละอองฝอยออกมา ขณะหายใจออกเมื่อเทียบกับหน้ากากชนิดที่ไม่มีวาล์ว อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ